สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับ 2566 ผมเลาะตลาดพื้นบ้านนะครับมื้อนี้มาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดบ้านหลุบนะครับตำบลหลุบอำเภอ เมืองนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นตลาดที่อยู่ใกล้ๆจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ออกมาบ่ไกลนะครับ เอาตลาดอยู่เส้นทางไปอำเภอกมลาไสยหรือไปร้อยเอ็ดนะครับ เอาพี่น้องมาผมเบิ่งแล้วของถูกดีครับตลาดนี่เป็นที่ค้าพื้นบ้านนะครับ หลากหลายนะครับ ลูกชิ้นลูกชิ้นป้าเป็นตาแซ่บเด้อ ลูกชิ้นลูกชิ้น แม่นหยังครับโง่ลงโค้งบ่นี่
ไหลบัวจ้า
ไหลบัว เอิ้นให้สุภาพคือไหลบัว เอิ้นให้นั่นคือสายบัวบ้านเฮานี่ล่ะ เอามัดละ10 บาทบ่ครับ10 บาท10 บาท หน่อไม้บ่ครับนี่บ่
แม่น้องไม่หัวจ้า
หน่อไม้ขัวเอาไปซุปตัวเนี่ย เอาไปซุปเอาไปซุปหน่อไม้คั่วเอาไปซุป เอา ถูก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 กำลังสับบักฮุ้งด้วยหยังน่ะ
จ้าบอกฮุง
โอ้เอาบักฮุ้งไปขายทั้งพุ่น
ค่ะ
โอ้ทั้งสองฝั่งนะครับอันนี้สายบัว10 บาทเอา หน่อไม้ซุปเอาตลาดบ้านหลุบมาเด้อครับเด้อ เอามาหาคุณยายเพิ่นนี่ละ ตลาดบ้านหลุบถือว่ามีสุอันทุแนว มีทุกอย่างมีทุกอย่าง เอาด้านนี้ก็ได้เป็นไข่นะครับเด้อไข่ไข่ไข่ เอาตามป้ายเลยไข่นี่145 บาท100 กว่าบาทก็มีแล้วตัวที่เอา ประเภทแมง
กินอะไรจ้า
ประเภทแมงเลยครับนี่
ค่ะ
แมงแมลงทอด
ข้าวเหนียวแมงทอดค่ะ
โอ้ข้าวเหนียวแมงทอด
ค่ะหมูทอดก็มีนะคะ
หมูทอดก็มี
ค่ะ
โอ้ผู้ขายคือเสียงดีเลย
ค่ะเสียงดีอยู่ค่ะขายของก็ดีดีค่ะ
ขายดี หน้าตาดีพร้อม
ค่ะ
หน้าตาดีเสียงดีขายของดี เป็นแมลงทอดนะครับเด้อนี่โป้เบิ่งเด้อเด้อ เอานี่เป็นแมลงทอดทั้งหมดนะของน้องเพิ่น ของน้องเพิ่นเป็นแมลงทอด ตลาดบ้านหลุบมากินที่นี่ละเป็นแมลงทอดข้าวเหนียวแมลงทอด
ข้าวเหนียวมาแลงทอดทั้งนี้ค่ะคนนี้จะข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอดของข้าวเหนียวแมงทอดค่ะ
เพิ่นมีแต่ข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอด
ของหนู
ของเฮาข้าวเหนียวแมลงทอด
ข้าวเหนียวแมงทอดค่ะ
มีหมองเดียวเท่านี้ละ
แม่นค่ะ
เอาเนี่ย น้องคนสวยเสียงดี
จ้า
ขายดีพร้อมเด้อเอามาอุดหนุนนะครับเด้อ แมลงทอดเอาใส่ พริกไทยแซ่บๆนี่เด้อ อันนั้นหนึ่งเขาครับบ่
ค่ะหนึ่งหัวง่ายๆทั้งนี่แหละค่ะ
หัวใหญ่ๆฮ้อนๆนี่ละ
แม่นค่ะหนึ่งก็มีละค่ะ
หนึ่งก็นี่เลย
หนึ่งอยู่นี่แล้วค่ะไม่ได้หนึ่งมาตั้งเฮียนจ้า
หนึ่งอยู่นี่เลย แมลงก็ทอดอยู่นี่ละ เอา ข้าวเหนียวแมลงทอด หนึ่งเดียวในโลก
ค่ะ
<laughs> เอาขายดีนะน้องเด้อขอบคุณหลายๆน้อง
ขอบคุณนะคะ
คนสวยเลยครับนี่
ค่ะ
คุยเสียงดีด้วย
ค่ะ
ข้าวเหนียวแมลงทอด
ค่ะ
หนึ่งเดียวในโลก เพิ่นมีแต่ข้าวเหนียวไก่ทอดเฮาข้าวเหนียวแมลงทอด มานำกันบ่ครับนี่บ่
ค่ะร้านเดียวกันนี่แหละค่ะ
โอ้ร้านเดียวกันเนาะอันนี้
ปลาหมึกซื้อแล้วก็กี้ได้แล้วจ้าบริการกี้พร้อมจ้า
มีเตากี้พร้อม
จ้าบริการกี่ให้ด้วยนะคะ
โอ้เห็นแนวใดผู้ซื้อที่ถือใจได้หมดตัวสั่นนี่ ขอให้นะเด้อเอา อยากกินข้าวเหนียวกับปลาหมึกแห้งกี้ก็มีนี่
ค่ะ
มีเลยนี่เอา ปลาทูก็ได้ปิ้งให้ก็ได้นี่
ปิ้งให้ก็ได้ค่ะ
เอาปลาทูนี่เข่งละ30 บาท ทุกเข่ง3 เข่งร้อยนะครับ30 บาท <laughs> เอาผู้ซื้อเห็นว่าถือเอาเลยได้3 เข่งร้อยนี่ <laughs> เอาขายดีเลยเด้อ เอาน้องทั้งสองได้เด้อ นี่เอา นี่ได้คนสวยๆน้องคนนี้ก็สวยเด้อจบม.6 แล้วไปล่ะนี่ จบม.6 แล้วบ่
จบตลอดแล้วค่ะ
อ่ะ
จบไลฟ์จบ10 ปีแล้วค่ะ
เอาว่ะเอาเบิ่งหน้าตาคือ ซุ่มนั่นน่ะ
ยายกลัว อันไม่ใช่วัน จบม.6ไปแล้วท่านนี่น้องแกน จะไปตามมาอยู่ในสองคน
โอ้ยว่าเป็นนักเรียนม.6 เลยขายดีเด้อเอามาแรงทอดเอาของน้องเพิ่นเด้อมานี่แหละตลาดบ้านหลุบเด้อเอามา ขอบคุณหลายๆทั้งสองเด้อ
ขอบคุณมากนะคะ
เอา <laughs> โอ้ปลาทูด้วยครับ30 บาท3 เข่งร้อย ถูก
<laughs>
<laughs> นี่ไก่บ้านของเฮาเนาะตัวเท่าไหร่ล่ะครับ
3 ลูกเลยจ้า
ไก่บ้านนะครับ200 250กับบ่แพงนะครับเพราะว่าได้เครื่องในพร้อมเด้อ ได้เครื่องในได้ขาได้หยังหมด
ซับให้พร้อม
โอ้สามให้พร้อม บ่ต้องยุ่งยาก ไก่บ้านโดยตรงเลย
ซับให้พร้อมแล้วก็คั่วใส่ให้พร้อม
คั่วใส่ให้พร้อมฮีดใส่ให้พร้อม
ฮีดใส่พร้อมบ่มีหม้องไหนฮีดเด้หม้องนี้ฮีดได้
<laughs> โอ้บริการคักเนาะ
ว่าอันนี้ลูกค้าประจำครับก็เลย
เอา โอ้อันนี้เป็นลูกค้าบ่
เป็นลูกค้าประจำ
เอาผมนึกว่าผู้ขายได้นี่
บ่แม่นครับ
โอ้ยเป็นผู้ซื้อเป็นผู้ซื้อ
เป็นผู้ซอยเคลียร์แขก
โอ้เป็นผู้ซอย เป็นผู้ช่วยผู้ขาย ขาประจำ
ก็คือเป็น
มาสู่มือคือกัน
ครับ
โอ้มาสู่มือ มาเชียร์สู่มือคือกัน
ก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ในโลกออนไลน์เขาก็เรียกว่าเป็นผู้รีวิว
โอ้เป็นผู้รีวิว
แบบว่าใส่สินค้าแล้วรีวิวว่าดี
เป็นผู้ฮีด
แล้วก็มื
เป็นผู้ฮีด
อต่อมือแล้วก็บ่เอาไก่เก่ามาขายตามมือ
โอ้มือ วันต่อวัน สดสด
อันเบื้องป้ายเพิ่นแน่โปรโมทป้ายเพิ่นแน่
โอ้ ไก่บ้าน 100% ไก่บ้าน 100% โทร 09
ตลาดบ้านโล แม่ อะไร
0
แม่สมใจ
แม่สมใจ ตลาดบ้านหลุบ ตำบลหลุบ
กับพ่อเสงี่ยม
อำเภอหลุบ อำเภอเมือง <laughs> จังหวัดกาฬสินธุ์
แล้วออกทีวี
097 286 8748 แม่เยี่ยม
อันนี้
นี่
ไก่มันด้วยสั่งได้สับด้วย
อันนี้ สามให้พร้อม
ฮีดใส่ห้อง
โอ้ ฮีดใส่ให้พร้อม
แล้วมีเลือดด้วย
เลือดด้วย
เลือดด้วยอันนี้เลือดไก่แท้
ต้มอย่างดี บริการดีขนาดเลย
อันนี้
นี่คือผู้ที่ขาประจำ
เป็นค้าประจำ เป็นค้าประจำแล้วก็มาซอยรีวิว
แซ่บ แซ่บ
จอด
เยี่ยม สมซื้อแม่เยี่ยม
เดี๋ยวถ้าออกช่องไหนบอกแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปดู เดี๋ยวเห็น
แม่เยี่ยมแม่เยี่ยม
ก็จะออกที่พี่
แม่เยี่ยมแม่เยี่ยมนี่ครับแม่เยี่ยม นี่ครับคุณพ่อหยังครับ
คุณพ่อเสงี่ยม
พ่อเสงี่ยมแม่เยี่ยมกับพ่อเสงี่ยมนี่
แล้วก็ผม
นี่เด้อนี่เด้อโอ้นี่เอา
เป็น ผมเป็นครูบ้านนอกมารีวิว
ลืม ลืมผู้รีวิวตัวนี้เด้อ เอาลืมผู้รีวิวเอา
สุดยอดสุดยอด
เอา
สด
097 286 8748 เอา
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากถ้าเกิดมีลูกค้า
มาเลย
เดี๋ยวถ้าเกิด
โทรได้ตลอดเวลา
ถ้า
ตีหนึ่งตีสองก็โทรได้
แม่ผ่านมาก็คือว่า ต้
<laughs>
องให้ส่วนลดด้วยนี่เพราะว่าเราจะเป็นคนเชื่อแขกมากเนี่ยต้องให้ค่าแนะนำ
เอา เชบ นี่คือตลาดบรรลุ
ตลาดวันลุก
มองเดียว
อย่างเดียวครับ
ที่บริการแบบประทับใจ
ประทับใจซับไปพร้อมสด
ใส่พร้อมรีดใส่พร้อม
รีดใส่พร้อมสั่งได้
ปาโต สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยว
นี่เราตกไข่เหลือง
<laughs> โอ้นี่บอกครับกำลังรีดกำลังรีดนี่เด้อ
นี่ครับ
เอานี่อันนี้ผู้เชี่ยนี่
นะครับนี่ครับ นี่ครับ มีไข่พร้อม
มีไข่พร้อมห้วยไข่เป็นตัวนั้น
ไข่อะไรเนี่ยไก่มาครับครับ
อ่ะ ขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ขอบคุณครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาขอบคุณหลายขอบคุณหลายครับขอบคุณหลาย
ไปแล้ว
<laughs> คนกำลังมาหลายนะครับด้วยตลาดบ้านหลุบ เอาเป็นตลาดที่ถูกแหละครับขายของถูก เฮ็ดบ่ครับของเฮา โอ้คุณพ่อเด้อครับหน่อยได้เห็นผู้ชายมานั่งตลาดเนาะ โอ้นี่เห็นผู้ที่สามในตลาดนี่ละเป็นเฮ็ดจานละ20 บาทบ่ครับบ่50ก็มี20ก็มีเด้อเอาเฮ็ดเนี่ยเอาดอก บานก็มีดอกตูมก็มีพี่น้อยได้แบบใดถูกปลูกเองมานี่เนาะครับเนาะ เอาปลูกเองเด้อเนี่ยเอา คุณพ่อ เห็นผู้ที่สามแล้วนะครับเด้อ20 บาทเฮ็ด20 บาท50 บาทขอบคุณหลายพ่อครับ น้ำขายน้ำบ่ครับนี่ น้ำปั้นน้ำได้หมดตัวนี่เนาะแก้วเท่าไรล่ะครับของเฮา25 บาทนะครับโอ้เป็นตาแซ่บแต่มากอีหยังก่อนบักละมุด เอาแซ่บๆแซ่บๆเอาน้ำ25 บาทนะครับเด้อเอาตลาดบ้านหลุบมาเลยเนี่ย ปั่นให้สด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  สดสดตลาดร้านผัก ชุบ
จ้าค่ะ
คุณแม่ครับผักคืองามแต่ครับ
จ้า
ผักกระแยงก็มีบ่ครับนี่
รักกันแย้งกับนี้ค่ะ
โอ้ผักกระแยงบ้านเฮาก็มีหมดตัวนี่
นี่คือย่างขายค่ะ
โอ้มีหอนหากเอาไปปลูกได้น้ำเนี่ย
จ้า
โอ้นะครับเอา เริ่มจาก10 บาท20 บาท
จ้า
ถูกๆเลยบักเขือถุงเท่าไรล่ะครับนี่
20 บาทค่ะ
20 บาทเนี่ยบักทั่วโอ้หลายแนว
เช้าค่ะ
มีได้เครื่องแกงเครื่องต้มก็มีเนาะนี่เนาะ
นี่ค่ะ
10 บาท10 บาทมีทุกอย่างด้วยตลาดโอ้น
ถามหาอย่างนี้เบิด
ถามมาอย่างนี้หมด ไม่ จิ้มฟันยันเรือรบ มาหาคุณแม่เสือแดงนี่ละเด้อ
จ้า
ตลาดบ้านหลุบ
จ้าจ้า
เอาตำบลหลุบอำเภอเมืองกาฬสินธุ์พี่น้องที่ได้กินหมดอยู่นี่ มามองเดียวนี่ได้เมื่อหมดครับนี่
ยัง
ได้เมื่อหมดมีทุกแนวอยู่นี่อยากได้หยังถามเลย
ถามเลยอะไร
มีเลยคุณแม่หาให้ในหมดเพราะว่ามีหมดทุกอย่าง ร้านนี่แหละครับยาสีฟันยันเรือรบ
ตรงนี้เลยค่ะ
เอานี่ เอาขอบคุณหลายแม่เด้อขายดีครับขายดี
ค่ะค่ะ จ้า
โอ้นะครับติดถนนนี่แหละเนาะ
จ้า
บ้านหลุบบ้านหลุบเอาของถือเด้อตลาดบ้านหลุบนี่ บ้านหลุบเจ้าให้ที่ว่าของถูก
พุ่งจ้ะ
ฮะ
แย่ยังมาพุ่งไก่
โอ้ยำบักฮง เนี่ย ฝานบักฮงฝานบักฮง เอาเมื่อต่ำบ่ครับหรือไปใส่
น้ำขายขายขายจ้า
โอ้พูดบ่ โอ้นี่บ่ เอาผมบ่ได้ทายบ่มองนี่บ่ ผมมองนี่ได้ทายด้วยเนาะ เป็นขนมบักฮงกันอยู่นี่บ่คือเป็นฝานบ่ล่ะบ่
ขนมจ้า
โอ้ขนมเนาะ วัฟเฟิล10 บาท
แมน
วัฟเฟิล
ขนมไหม
ซื้อฝรั่งมาหอมครับเดี๋ยวว่า วัฟเฟิร์มวัฟเฟิร์ม10 บาทนะครับ ขนมฝรั่งเนาะครับ <laughs>
ขนมไหมครับ
เอาขายดีได้อล่ะเด้อเอาเนี่ยมาแล้วครับ เอาลูกค้าหน่อยๆมาแล้วเอาวัฟเฟิร์ม โอ้ซื้อขนมแม่วัฟเฟิร์ม <laughs> เอาขอบคุณหลายๆผู้ย่ำบักฮุง
จ้าจ้า
เอาคุณแม่เพิ่นได้นั่งพิงฝาอยู่แล้ว <laughs> เอา ก็ได้ห้องดีแต่เนาะนี่เนาะห้องอันนี้ไหม โอ้ครับขอบคุณหลายครับ มีหมดทุกแนวคือกัน
ครับ
ของเฮา อ๋อผู้ใส่ พ่อผู้ที่สี่ได้นี่ เออ หนึ่งสอง สามแบบ ใจรักการค้าขายพ่อค้า
ครับ
ตลาดบ้านหลุบ
ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์มาหา พ่อค้านี่แหละเนาะ
ครับผม
บักข้าวลูกเท่าไหร่ล่ะครับ
ลูกละ25ครับ
แน่ถูกๆเด้อมีหมดผลไม้เนาะ
ครับผม
ของเขาเริ่มต้นจาก20ขึ้น30
มื้อนี้ไม่ได้ซื้อมาปานใดครับมื้อนี้
โอ้มื้อนี้มันเป็นบุญ
มันเป็นบุญกฐินเพิ่น
โอ้เป็นบุญกฐินเอามื้อนี้ก็มีซ้ำเห็นเอาก็ขายถูกๆเนาะ
ครับผม
30ขึ้นไป
20ก็มีครับนี่
โอ้ 20ก็มี
ครับผม
20ก็มีเด้อ นี่ครับพ่อค้าเพิ่นมาอุดหนุนนะครับตลาดบ้านหลุบเนาะ
ครับผม
เอาทุกมื้อบ่ครับ
ทุกมื้อครับ
เอาทุกวันนะครับแต่ว่ามื้อนี้นี่จะบ่ของมาหลายเพราะเพิ่นเป็นบุญ
ครับผม
ธรรมดาแล้วสิเต็มเลย
ธรรมดาที่กองเต็มเลยครับ
โอ้สิกองเต็มเลยเอาขอบคุณหลายครับ
มีหลายอย่างครับ
ขายดีครับขายดีเลยเด้อ
ครับ
มีหลายอย่าง หนังแห้งป้าตัว หนังแห้งบ่ครับนี่ บ่แม่นไม้ฟืนตัวเนาะโอ้ หนังแห้งหนังแห้ง โอ้ไปกี้เลย หนังแห้ง
บ้านล่ะทั่วนานี่จะมีปลาดุก
ธรรมดาแล้วของแข็ง เวลาไปกีไฟมันจะขยายตัว
ตั้งไว้
ของแข็ง
แล้วก็เจียวกาเล็ก
ถูกความร้อนจะขยายตัว เช่นเหล็กเอาไปเผาไฟมันจะใหญ่ขึ้น ก้อนหินเอาไปเผาไฟจะใหญ่ขึ้น หนังแห้งกับของแข็งคือกัน แต่ว่าเอาไปเผาไฟแล้วที่หด <laughs> หนังแห้ง มัดเท่าไหร่ล่ะครับนี่ โอ้มัดละ100นะครับ12 อัน อันนี้เป็นปลา เนาะ โอ้แม่ค้าน้อยก็มีบาทนี่พูน แม่ค้าน้อยขยันแต่น้อยเนาะ กองเท่าไหร่ล่ะครับของเขานี่
กล่องละ100
กองละ100นะครับเป็นปลา สลิดเนาะ สลิดบางบ่อนะครับสลิดบางบ่อกองละ100อันนี้เป็นปลาข้อแดดเดียว กองละ100คือกัน กองละ100อันนี้เป็นปลาซิ่ว ปลาหากล้วยเอาไปคั่วกิน ไปพัดไปทอด100คือกันเนาะ100นะครับแม่ค้าน้อย100แม่ค้าน้อยเท่าไรแม่ค้าน้อยก็100บ่ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> อ้าว นี่ครับไรแมงวันก็เป็นแล้วบ่เนี่ยแม่ค้าน้อยป้าด โอ้นะครับเป็นแต่น้อยได้เนี่ยเอาขอบคุณหลายนะครับ ขอบคุณหลายครับ ตลาดบ้านหลุบนะครับพี่น้องอยากกินเด้อ มาเลยครับตลาดบ้านหลุบตลาดบ้านหลุบ อันนี้เป็นเฉียงเนื้อนะครับเด้อ ใส่กรอก ใส่กรอกตกต้นเต็กเต้นอยู่เนี่ย ใส่กรอกหอยอยู่คอนโดสั้นที่สอง ห่อละ10 บาท ใส่กรอกเนื้อกรอกหมูสมงัว เนื้อแดดเดียวกิโลละเท่าไหร่ครับ 500เนาะแดดเดียว500แต่ว่าพี่น้องที่เอาเท่าไรก็ได้ เอา100เดียวก็ได้ อันนี้100บ่
แม่นค่ะ
โอ้นี่100บ่ครับบ่ อันละ100เนาะ100 100เอาเนื้อหมูกับเนื้องัว ตลาดบ้านหลุบมาซุมื้อเนาะครับเนาะ ทุกวันเนาะ บ่เคยขาด วันพระวันศีลก็มา
วันพายุจ้ะ
โอ้วันพระหยุดเนาะเอาอยากกินเด้อไส้กรอกนี่ละ ตลาดบ้านหลุบครับ เอามาหา ไส้กรอกเอามาหา เอาคุณแม่เพิ่นนี่เด้อนี่เด้อเอาขายนี่ละ
ขอ50จ้า
ข้อละ10บ่ครับ6ข้อ50เอาถูก ซื้อหลายก็แถมหลาย หอยอยู่คอนโด เอานะครับเอาขายดีเด้อแม่เด้อครับขอบคุณหลายครับ ตลาดบ้านหลุบครับมีให้พี่น้องกินเด้อ มาเลยมาเลย ขอบคุณหลายนะครับอันนี้เป็นเห็ดบ่ครับบ่
เอ็นงัวจ้า
โอ้เอ็นงัว
ที่เพิ่นไปใส่แกงขี้เหล็ก
โอ้ไปใส่แกงขี้เหล็ก
แม่นจ้า
ออกมาจากขามันน่ะเนาะ
แม่นจ้า
เอ็นงัวเด้อเพราะว่ามันเห็ดบ่แม่นเด้อครับเอ็นงัวกองเท่าไหร่ล่ะครับ
50 บาทจ้า
50 บาท
บ่มาตอนของหลายๆนะจ้าของหน่อยๆเหลือของหน่อย
ตลาดบ้านหลุบนี่ มีให้กินนะครับเด้อนี่เด้อ
แม่นจ้ามีด่างมีขามีหางมีหูเบิดทุกอย่างจ้าแต่ว่ามันเบิดจ้า
เอานี่ มีหมดเลย แต่มันหมด
แม่นจ้าเพราะว่ามาทำ
สิมีหมดเลยพวกพี่น้องอยากกินแนวแปลกๆของงัว
แม่นจ้า
มาตลาดบ้านหลุบนี่ล่ะ
แม่นจ้าหมาบอกเพิ่นมาหลายๆจ้า
นี่นะครับอันนี้เรียกว่าเอ็นข้อจอกบ่
เอาไปเพิ่นเอาไปใส่แกงขี้เหล็กจ้า
ใส่แกงขี้เหล็กเป็นเอ็นนะครับเด้อ 50 บาท
จ้า
เอามาเลยตลาดบ้านหลุบ อันนี้ก็เป็นเนื้อแห้ง
ปลาหมึกจ้าปลาหมึก
ผมใส่แว่นดำ ใส่แว่นดำนี่เป็นแนวนี้แล้วนี่100 บาทปลาหมึกปลาหมึกอาหารทะเล <laughs> เอานี่ผู้ขาย
จ้าผู้ขายผู้สวยๆนี่นะจ้า
คนสวยๆนี่แหละที่ เอา สวยทั้งสองแหละที่นี่นั่งเฮี้ยงกันเด้อคนสวยๆ
เบิดแล้วจ้ามีหลายอย่างอยู่จ้าแต่ว่ามันเบิด
มันหมด
ทำและจ้ามันไม่เบิด
เอา
มาตะเวนนะจ้า
ขอบคุณหลายๆได้ไหมค่ะเด้อเห็น
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
เอาเป็นหยังครับท่านพี่ ใกล้สิหมดแล้วตัวนี่ โอเตเว่นนั่นหลายที่หมดแล้วซูชิ อาหารญี่ปุ่น5 บาท อ๋อหมดหลายถาดแล้วเหลือถาดเดียวเอาคำแล้ว เอามาหานี่นะผู้ขายนะครับเด้อ ซูชิอย่างเดียวเลยก้อนละ5 บาทถูกๆ ใกล้สิหมดแล้วล่ะ เอาขายดีนะครับ
จ้า
ขอบคุณหลายครับ อันนี้คือเขืองหมู เขืองหมูครับโลเท่าไหรครับของเฮาเนี่ย180 บาทนะครับเอาหมู180 บาท เนื้อแดงดีๆครับเอา ตลาดบ้านหลุบ180 บาทครับ180 บาท มาเลยเด้อตลาดบ้านหลุบมาหานี่ครับผู้ขาย เขืองหมู180ถูกๆเอาขายดีนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ ส้มตำส้มตำ ข้าวปุ้น ผู้ขายส้มตำขายน้ำ เม่นป้ายขายส้มตำเนาะเนี่ยทั้งน้ำเนาะ โอ้มีทุกอย่างเลยน้ำ ผู้ขาย25 บาทน้ำ เอามาเลยตลาดบ้านหลุบ ไข่ก็มีบ่ครับนี่ โอ้ไข่เข่าไข่เข่า ไข่ห้างห้าง โอ้คนละอย่างบ่ ไข่เข่าไข่เข่า เอาขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ขายน้ำขายไข่เข่า <laughs> ถอดแว่นเบิ่งขึ้นมืดจังหน่อย ขายยังละ ขนมบ่ลูก โอ้เป็นแคบหมู ขายแคบหมูอย่างเดียวถุงเท่าไรล่ะนี่
10 บาทจ้ะ
เอา10 บาทแคบหมูนี่นะ
จ้ะ
10 บาทบ่
10 บาทจ้ะ
10 บาท10 บาท10 บาท เป็นแต่ซื้อนะครับแคบหมูสดๆด้วยเนี่ย เฮ็ดสดๆเลยเดี๋ยวเอาขายดีเลยเนี่ย
5จ้ะ
เอานี่นะ
3 ถุง 100ค่ะ
เอานี่น้องเอาขายดีเลย เอาขอบคุณหลายแล้วเด้อเอากำลังขายดีกำลังขายดี โอ้โหโอ้ยตำยังเราปะนี่ โอ้นี่เป็นของสวยของงามนะครับเด้อเอา5 บาท 10 บาทเนาะล่ะเนาะ เอาของสวยของงามขายบ่ได้ครับเป็นหวีเป็นหมูนี่ละเอา นอกจากเนื้อกินแล้วตลาดบ้านหลุบ นะครับก็มียังเด้อของเสริมสวยตกแต่งประดับประดา เอานี่ของน้องคนนี้ละขายอยู่ตลาดบ้านหลุบ10 บาท 5 บาทเนาะ เอาถูกๆเลยมีหมดนะครับอันนี้แนวอาบน้ำด้วยครับแนวสูบหัวอาบน้ำก็มี <laughs> เอามีหมดตัวนี้ เอามาอุดหนุนกันนะครับขอบคุณหลายๆเด้อ เอาของสวยของงาม